จัดโพลว่าเป็นโอปอเพราะว่าโอปอเนี่ยเขาเป็นคนเก่ง แล้วก็ภาษาอังกฤษเก่ง ภาษาที่แรกไม่มีนะ รอบแรก ๆ ไม่มีโอปออยู่ในโพล เราก็ตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะเป็นซูริแต่
หนูคิดว่าสุริ
บอไปไปมามามันไม่ใช่ มันเอาเข้าแค่ 5 แล้วคะแนนมันลดต้นคอ
ค่ะ
บางทีมันขี่คอ แล้วทีนี้เนี่ยมันแพ้กันอยู่ที่ประมาณ 5 คะแนน
เฉียดกันนิด อ่ะแล้วค่ะแม่ค่ะเมื่อวานเขาขอแสดงความยินดีกับน้องโอปอเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะชิงมงมาเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ดีครับบรรยากาศสนุกดีค่ะ คนเยอะ
อ่า
มันทะล้นทะลักก็จัดแถวบ้านแล้วเนาะ
สนุกเนาะบรรยากาศปีนี้ดูมัน
ไปได้ไปเปล่า
หนูไปรอบสองรอบพอละเมื่อวานขอดูที่หน้าจอบ้าง
อ๋อ ใช่เพราะว่าคนเยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นชายแท้ไปดูกัน
คนเยอะมากๆฮะ
ชายแท้
เท่านั้น
เอ้าไปดูแบบประชาชนน่ะทุกคนเป็นชายเป็นนายหมด <laughs> ไม่มีนะ
เป็นนายหมด แต่เสียงกรี๊ดกันลั่นหอ
มีแต่เสียงเฮ้ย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 
หนูดูอยู่ ดู
เหมือนเชียร์ฟุตบอล
<laughs> ยังไงบ้างคะแม่ถือว่าน้องทำประสบความสำเร็จ
ก็สนุกดีเพราะว่าเรานับหน้าที่เป็นกรรมการทุกรอบนะคะแล้วก็
ค่ะ
การจัดประกวดครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ก็มีบางคนก็บอกว่าล็อก
อืม ล็อกมงล็อกมงมาตั้งแต่แรก
น้องฉัตรไปขึ้น แต่เราก็ไม่รู้ว่าน้องฉัตรเขาหมายถึงใครไงเขาขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นลอยๆ
ๆเออ ค่ะ
ว่าเป็นรูปกุญแจล็อกเอาไว้
เออ
เราก็ไม่รู้ว่า
ล็อกเอาไว้
หมายถึงใครหลายคนก็สงสัย
ประกวดหารองจริงไหมคะแม่กับเวทีนี้
ไม่นะ ไม่นะ เพราะว่า ตัวเต็งเนี่ยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีตัวเต็งหลายคน เธอฉันจะบอกอะไรให้นะ
อืม เป็นกรรมการตัดสินยากไหมคะ
ไม่ยาก
พอรู้อยู่แล้ว
ไม่ใช่
นึกว่ารู้อยู่แล้ว
ไม่รู้บ้าเหรอ
ก็คือให้ตามเนื้อภาพนั่นแหละ
วันที่หัวหิน
ค่ะ
ฉันให้ซูริ
สุริเออใช่
ฉันให้ซูรินะ
อืม
ไม่ได้ให้โอปอนะ
แต่คนเขามองว่าเอ้ยสุริน่าจะจับมืออะไรอย่างเงี้ยแม่
ซูริเกือบจะไม่ได้จับ
เอาดีๆ
เรื่องจริง
คะแนนมันยังไงอะแม่
อุบลมุกอุบลมันมา
มันสวยมาเลยอะ
มันปาดขึ้นมา
เอ อ
แล้วปาดขึ้นมาทุกรอบคะแนนสูงกว่าซูริ
อืม
แล้วมาได้มัน มาตอบคำถาม
จบเลย
รอบตอบคำถาม ถ้าอุบลตอบคำถามจบ
ค่ะ
ทันกระเสียงกระดิ่งระฆังซูริล่วงไปเป็นที่ 3 ทันีที
ทันท อืม
พอเดินออกมากรรมการหันมาอย่างเงี้ย
มองตากันเลย
อ๋อ
เออ
เราก็ต้องยอมรับ performance เด็ก
ค่ะ
แล้วเด็กพูดภาษาอังกฤษไฟแลบและคะแนนห้องดำเนี่ย
เออ ก็ได้
สูง
อืมแล้วนะทำไมมีคนตั้งคำถามนาตาเลียทำไมถึงแบบตุ๊บอะไรขนาดนั้น
นาทาเลี
เพราะอะไรอะคะแม่
ยเป็นที่รักของเพื่อนๆ
ค่ะ
นะคะ เพื่อนรักเยอะมากพอๆกับป๊อปปี้เลย แต่ว่าน้องนาทาเลียเนี่ยปัญหาคือตอนนี้มันมี 12 คน
จาก
มันเอาเข้าแค่ 5 แล้วคะแนนมันลดต้นคอ
ห้าอืม
บางทีมันขี่คอ
อ่า
เธอรู้ไหม
เขาต้องตัดสินใจ
ระหว่างโอปอกับไหมไทยเนี่ยคะแนนมันเท่ากันน่ะ
อืมเท่ากัน
แล้วจะเอาใครออกอ่ะ
ไม่ได้
มันเอาออกไม่ได้อ่ะ
อืม ก็ต้องนั่นแหละตามนั้น
แล้วนาทาเลียเนี่ยเราเนี่ยอยากจะให้เข้าใจจะขาด
ค่ะ
แต่ว่ามันมีคะแนนห้องดำ 30% คะแนนจากสตาฟ
ค่ะ
20% คะแนน
อืม
prelim อีก 50 แล้วทีนี้เนี่ยมันแพ้กันอยู่ที่ประมาณ
อืม
5 คะแนน
เฉือนกันนิดเดียว
เฉือนนิดเดียวถ้า
อืม
6 คนยังไงนาทาเลียก็เข้า
ก็เข้า
แต่ทีนี้เนี่ยมันเข้าไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
เราเอา
เอาห้าเท่านั้น
5ถ้าเราเอา 6 7 คนอย่างเงี้ยยังไงก็นาทาเลียเข้า
ได้แต่ยืนห้าคนสวยหมดทุกคนแม่
ทุกคน
อืม
ต่อให้ ก็ยังเสียดายน้องบางคนเราก็บอกว่าพี่เต๋าหักปากกาซีก็หักไหมล่ะ
อ่า
เพราะฉันรู้อยู่แล้วว่ามันแพ้กัน
แค่เสี้ยวเดียวอ่ะ
เสี้ยวเดียวคะแนนในห้องดำ
อืม ค่ะ
นาทาเลียเป็นคนเก่งพูดภาษาอังกฤษเก่ง
ได้โหว่าหนูชอบมาก
แล้วก็สวยไม่ต้องห่วงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคะแนนสูงแต่คนอื่นอ่ะมันหายใจลดต้นคอเหมือนเราวิ่งแข่งอ่ะ
สวยมาก อืม ค่ะ อ่า
อีนี่มันเอาเท้าเข้ามานิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวเท่านั้น
เท้ากับหัวเข้ามานิดเดียวอ่ะ
อ่าแต่ตัวยังไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวมันตัวก็ยังอยู่เท่ากันแต่เขาเอาเท้ากับหัวเข้ามาก่อนเหมือนเรา
ค่ะ เข้ามาแล้ว
วิ่งแข่งอ่ะวิ่ง
อืม
4x100 อ่ะ
อย่างนี้ค่ะแม่ทำไมปีนี้เขาถึงจัดโพลทุกโพลเลยว่าเป็นโอปอโอปอโอปอหมดเลย
จัดโพลว่าเป็นโอปอเพราะว่าโอปอเนี่ยเขาเป็นคนเก่ง แล้วก็ภาษาอังกฤษเก่ง
ค่ะ
ภาษาที่แรกไม่มีนะ
อืม
รอบแรกๆไม่มีโอปออยู่ในโพล
ตุบไปเลย
ตั้งแต่วันที่หัวหินก็ยังไม่มีแต่ว่าพอหลังจากห้องดำ
ยังไม่มี มีเลย
มีการเปิดใจคุยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเจอกันก็แนะนำ
ค่ะ อ่า
ให้โอปอกินกระทิงแดง
เออให้ฟื้นให้ตื่นให้มีแรง
M150 ให้ฟื้นน้องก็กิน
เออ
ทั้งๆที่น้องเป็นเด็กเรียนนะ
อ่าฮะ
น้องเป็นเด็กเรียนนะ
กินปุ๊บมีแรงปั๊บ
มีกินปุ๊บมีแรงปั๊บ
ใส่มาเต็มเลย
เราก็ตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะเป็นซูริแต่
หนูคิดว่าสุริ
บอกไปไปมามามันไม่ใช่ มันกลายเป็นว่ายายมุกมาจากไหน
อืม ก็ปาดขึ้นมาอีก
มันปาดขึ้นมาจริงๆยายมุกต้องเป็นรองหนึ่งแต่ตอบคำถามถ้าตอบจบพอดีพวกรองหนึ่ง
ถูก เท่านั้นเลย
ใช่ไม่ใช่ซูริ
ก็จิ้มก็เลย
ไม่ใช่ซูริด้วย
อืม
เขาไม่ได้รอดูใครนะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าโอปอซูริสวย
ค่ะ ถูกต้อง
เขาจะรอดูยายมุกว่ามันจะมาแบบไหน
เยมุก อืม ค่ะ
แล้วมันก็มาแบบขโมยซีน
ตาตรึงกันไปเลย
ตาตึงกันทั้งซีนทั้งคอเลย
เออ ปีนี้ถือว่าแม่ปุ้ยทำประสบความสำเร็จค่ะแม่
ก็
กระแสแล้วก็โดนด่าน้อยอ่ะน้อยกว่าทุกปี
ด่ากันทั้งนั้นแหละคนเรา
อืม
ขนาดแอนโทเนียได้มันยังด่าเลย
ยังด่าเลย
มันยังด่าเลยเธอ
แต่ก็ถือว่าปีนี้แม่ปุ้ยไม่เครียด
ปุ๋ยพรทิพย์ได้มันยังด่าเลย
ไปต่อวงใหญ่ได้ต่อไหมแม่
เขาลึก
เขาลึก
ลึกก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะใครจะด่าเลยก็ด่าไปเถอะค่ะเราไม่ได้สนใจเพราะว่าหน้าที่ของเราคือหามงสามเราต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับแฟนนางงามชาวไทย
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่ากำลังใจมีเยอะนะคะ ส่วนนาทาเลียไม่ต้องกลัวกลับมาใหม่ก็ได้ เพราะมิสยูนิเวิร์สไม่จำกัดอายุ แต่ว่าปีนี้มันล้นแล้วลูก มันล้นไม่รู้จะล้นยังไงปีหน้ามาใหม่ไม่ต้องไปเสียใจ
ปีหน้าเจอกันก็ได้
สมัยก่อนแม่ทำนางงามแม่ก็เสียใจแบบหนู แต่ด้วยความที่เขา unlimited แล้วเพราะฉะนั้นหนูมาได้หมด พวกเราก็ยังคิดถึงหนูเหมือนเดิม รักหนูเหมือนเดิม นะครับ หนูเป็นคนคนหนึ่งที่มีแฟนนางงาม และเพื่อนๆโหวตให้ เยอะมากว่าเป็นคนที่น่ารักและนิสัยดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราอาจจะผิดหวังแต่ปีหน้ากลับมาใหม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket t h a i o นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมา เพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket t h a i o ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket t h a i o ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket t h a i o นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูง เราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจพูสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของ TVPOOL ทุกช่องทางเลย